ไหมพี่น้องแม่นไหม โอ้ยนี่แหละมันได้รสชาติของชีวิตไหมพี่น้อง โอ้เหลือเชื่อจริงๆครับพี่น้องครับเพื่อไม่การเสียเวลารบกวนกับพี่น้องทุกท่านเราปราศัยแบบติดดิน คนตำบลเสมา ทุกท่านนะครับกลางป่ามันที่โนนไทยเราก็ไปมาแล้ว30 คนอยู่ไปป่ามันไปพูดไปทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเชื่อ พี่น้องทุกท่านสุดยอดจริงๆนะครับพวกเราทีมงานนะครับลูกหลานชาวตำบลเสมาทีมงานรักชาติกิริวัฒนศักดิ์ผู้สมัครสส พรรคภูมิใจไทยหมายเลข 5ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ เหลือเชื่อพี่น้องเอ้ย ขนลุกแท้ๆเป็นครั้งแรกครับพี่น้องครับคนเราที่จะเดินทางเข้าสู่สภาทรงเกียรติเนี่ยเขาบอกว่าย่อมมีอะไรครับพี่น้องครับ อุปสรรคใช่ไหมครับที่ขวางกั้นพี่น้องอยากข้ามไปด้วยกันไหม ถ้าพี่น้องอยากข้ามวันอาทิตย์ที่8 กุมภาพันธ์พี่น้องเลือกรักชาติเบอร์อะไรพี่น้อง เอาชูสัญลักษณ์หน่อยเบอร์ 5ใช่ไหมพี่น้อง อย่างนี้ล่ะเขาเรียกรักกันจริงถ้าไม่เลือกนี่หม้อร่องเลยพี่น้อง เชื่อผมดินี่นะครับพี่น้องครับก่อนที่ท่านจะพบกับท่านรักชาติผมขออนุญาตนะครับ แนะนำนะครับว่าที่ผู้สมัครสส คนตำบลเสมาที่จะเข้าสู่สภาทรงเกียรติพี่น้องขอเสียงตบมือต้อนรับรักชาติเลยครับ ก่อนที่จะเป็นนักการเมือง เดี๋ยว
พร้อมแล้วที่จะประคองบ้านเราให้ก้องไปด้วยกัน
เสียงแป๊บหนึ่ง ครับก่อนที่ จะเข้าสู่สถาบันการเมืองได้ สถาบันครอบครัวต้องมาก่อนนั่นคือความรักความอบอุ่นครับพี่น้องครับตบมือต้อนรับท่าน ภรรยาของท่านเลยครับสเชอรี่ครับ ไปที่ไหนท่านก็ไปให้กำลังใจผู้เป็นสามีว่าที่สส ชาวอำเภอสูงเนินใช่ไหมครับพี่น้องครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นลูกสาวนะครับพ่ออยู่ตรงไหนอยู่เคียงข้างด้านซ้ายแม่อยู่ด้านขวาตบมือให้กับลูกสาวของท่านเลยครับผม น้องเบลครับผมน้องเบล อนาคตสายเลือดการเมืองแน่นอนนะครับช่วงนี้กำลังศึกษาอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับเรามาฟังวิสัยทัศน์นะครับของคนที่จะมาทำหน้าที่เป็นสสนะครับเรามาขอโอกาสพี่น้องอยากได้คนสูงเนินเป็นสสไหมครับ ถึงเวลาหรือยังครับ ถึงเวลาแล้วพบกับรักชาติกิริวัฒนศักดิ์ครับด็อกเตอร์ของเราครับผมเราก็เป็นเหมือนกัน
ตำบลคือปณิธานที่จะสร้างสรรค์ให้บ้านเราดี เลี้ยวไปทางโน้นข้ามทะเลสอเรารู้บองแดงก็รู้พันดุงก็รู้ผมสู้เต็มที่น้อง
กราบเรียนนะครับกับพี่น้องชาว บ้านหินตั้งกับบ้านของขวางนะครับ ก่อนอื่นต้องขอโทษทุกท่านครับ ที่ทุกท่านอุตส่าห์มีความตั้งจิตตั้งใจนะครับ ที่จะมา ให้ผมได้มีโอกาสได้พบปะขอการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องครับ ทีแรกก็เราไปวัดเนาะ มันก็เกิดเหตุบกพร่องขึ้นมาผมก็เพิ่งรู้ครับเพราะเมื่อวานเนี่ย ก็ยังไปพูดกับ อยู่ก็แก่นเท้าก็ ยังได้ไปพูดครับเมินแอร์ก็ได้ไปพูด พอมาถึงหินตั้งกลับกลายเป็นไม่ได้ ก็เลยอ้าวตายแล้ว เมื่อกี้อยู่นะครับอยู่ก็บ้านสมนะครับแล้วก็เลยมาก็นี่นะครับมาเห็น ตกใจว่าจะเอาทำไงเนาะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณครับท่านเจ้าของบ้านครับ ครูพิษสมัยและก็พี่ชุมพรที่เคารพครับขอบพระคุณนะครับที่อุตส่าห์เอื้อเฟื้อ <laughs> แสดงว่าใจเต็มร้อย <laughs> ครับก็ ดังที่เรียนครับพี่น้องครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณครับว่าทุกท่านนะครับได้ให้โอกาสนะครับและผมก็พยายามที่จะไป เกือบทุกบ้านนะครับพยายามที่จะมาพบปะให้มากที่สุดต้องขอบคุณนะครับพี่น้องชาวคลองขวางที่อุตส่าห์วิ่งมากับบ้านหินตั้งนะครับจริงๆแล้วนะครับเราก็อยากจะไปทุกบ้านแต่เวลามันน้อยครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพอผมลงสส เมื่อก่อน เป็นสจก็อยู่แค่สูงเนินเราใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยครับมันต้องไปอีก ทั้งขามทะเลสอทั้งอำเภอกระนนไทยอีก7ตำบลครับเอาแค่ง่ายๆก็คือ23ตำบลครับพี่น้องครับในเขต แล้วเวลาตอนนี้มันก็เหลือแค่ประมาณสัก20กว่าวันวันหนึ่งถ้าเกิดโอเคนะครับถ้าผมเนี่ยจากนี้ไปก็คือถ้าวันละตำบลก็ได้แค่วันละตำบลเท่านั้น ฉะนั้นนะครับโอกาสที่จะมาเดินเคาะบ้าน นะครับมาแจกบัตรให้กับพี่น้องเนี่ยลำบากแต่ว่าถ้าพี่น้องมาให้ความนะครับมาให้ผมพบปะอย่างนี้มันก็จะสามารถลดเวลามากยิ่งขึ้น พี่น้องครับมีใคร ไม่เคยเห็นผม สักทีครับ เห็นบ่อย ไม่เคยใช่ไหมครับ
เคยเห็นบ่อย
ครับ ก็ถือว่านะครับเราเนี่ยนะครับมีความผูกพันกันทุกๆคนนะครับได้เคยเห็นเพราะว่าผมก็เป็นสจมาแล้ว30 ปีนะครับ ชื่อเล่นผมก็ยังรู้เลยใช่ไหมครับ นะครับ ชื่อจริงก็รู้ชื่อเล่นก็รู้เป็นลูกเฒ่าแก่อะไรก็รู้นะครับแม่ชื่ออะไรก็รู้บ้านอยู่ตรงไหนก็รู้รู้หมดทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ เหลืออยู่อย่างเดียววันนี้เปิดเผยแล้วครับผมมีเมียแล้ว มีลูกสาวคนนี้คนเล็กครับ คนนี้โชคดีหน่อยครับ คนโตนี่ต้องเสียค่าเรียนนะครับให้เขาไปเรียนโท ต้องเสียค่าเรียนไปเรียนเมืองนอกแต่คนนี้โชคดีครับคนนี้เนี่ยเหลืออีกตอนนี้กำลังหามหาวิทยาลัยครับ ได้ทุนของ มหาวิทยาลัย อุบลนะครับเขาเรียนคณะวิศวะนะครับจบคณะวิศวะเกษตรศาสตร์ตอนนี้กำลังมาให้เขาให้ทุนนะครับไปเรียนเมืองนอกไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกนะครับให้เรียนฟรีทั้งหมดจบมาแล้วกับให้ไปเป็นอาจารย์อยู่กับมหาลัย อุบลนะครับโชคดีหน่อยนะครับขอบคุณนะครับลูกที่ไม่ต้องเสียตังค์ ครับ พี่น้องครับ เมื่อกี้เราบอกกันแล้วนะครับว่า ทุกท่านรู้ว่าผมเป็นคนสูงเนินอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เกิดนะครับ แล้วก็รู้แล้วว่าผมเนี่ยอยู่กับพวกเรามา30กว่าปีนะครับในฐานะเป็นสจ.ตั้งแต่ปี 2538 เคยเป็น นายกองค์การเคยเป็นมาแล้วประธานสภาเคยเป็นมาแล้วนะครับและขณะเดียวกันเนี่ย พอรู้นะครับในภาพรวมของอำเภอสูงเนินเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนที่รู้พื้นที่ในสูงเนินเนี่ยถ้าทุกๆคนผมว่าผมไม่เป็นรองใครในอำเภอสูงเนิน
นี่คือการปราศัยของคนติดดินพี่น้องเอ้ย ยังเหลืออีก4เวทีครับพี่น้องทุกท่าน ขนาดโนนไทยเรายังไม่เคยหวั่นไหวเลยครับ17เวทีต่อ1วัน7ตำบล3วันครับจบเลยสุดยอดจริงๆครับ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อพ่อเด้อ อย่าลืมเด้อลูกรักชาติลูกเสมาบ้านเฮาต้องซอยกัน ผนึกกำลังซอยกันให้ได้ นะครับซอยกันเลือกเบอร์ 5พี่น้อง แล้วเขาจะมีสสคนสูงเนินคนแรกครับพี่น้องครับคนแรก ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เด้อครับ เมื่อนี้จังใดก็กินข้าวแซ่บแล้วเมื่อเนี่ย